พี่ออกเอ้ย มาหาอ่ะอ้อยอ้อยไออ้อยแอโอ
<laughs>
หาอังอะมอไอ
จะหาหยัง
อาเอาอะอ้อย
หาโศกบักหอย
อ่า
อาจจะคือเปลี่ยนไป
เอ็นไอเหรอวะ มันหาบ่ไออินเอา
ฮะ ฮะ
มันหาบ่ไอเงินเลี้ยงไอเนาะ
โอ้หากินบ่ได้
อ่า
หากินบ่ได้ก็เลยเปลี่ยนไป
อ่า
ป๊าดพี่น้องเอ้ยบัดนี้สาวแหมบตัวเนี่ย
ไออ้วนแล้ว
ฮะ
หาไปอ้วนไง
บ่ได้จักอันเลยติยาย
มันบ่อีเอาหยัง
มันบ่มีเลยติ
อ่า
เอา มันคือหากินยากแท้
โอ้ย ไออังไออังอ่ะ
คักอีหลีเนาะ
ไออ้อยมัดอ่อนไอเหรอเอะ
<laughs> หมดบ่อนไปละติ
อ่า
ป๊าด
อาอังอ่ะอาไปเลยหังเอาบ่ไออักอัง
อันเอ็นอังไออ๋อมันเอ็นอะไรเอ็นอังไอ
มันหาบ่ไอ
มันหาบ่ได้
อ่า
โอ้ยมันคือหายากหาซ่าแท้
โอ้ยหาอ่อนอีอ่ะ
โอ้ยเสียมเจ้าตินี่ยาย
อ่ะ
โอ้ยเสียมจังสีมาสิหาหยังกินได้ยายจอย
โอ้ ยอีหลา
เสียมดีๆกว่านี้บ่มีติ
อันอ้อยอีว่ามีอีหนึ่งบ่
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเสียมเพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ยอังอีแหละ
โอ้ย
ของหาอีนี่
เจ้าคือบ่หากระปูหาหยังกระปูก็บ่มี
อาอู้อาบ่มี
อาอู้ก็บ่มี
แม่น
ป๊าดเป็นอีหลีได้แม่
บ่อีหยังก็บ่เอื้อบ่เอื้อ
เป็นอีหลีเนี่ยนะ
โอ้ยอ่ะบ่เองหรอก
ใส่ล่ะเขาโศกจังได
ออกอันแอะ
โศกจังซี่ติ
อ่า
ติ
อ่า
หากับข้าวค่ำติเนี่ย
อ่า
โอ้นี่เดี๋ยวยาย อ้อยเอา
อ้อยเอาเอาไปเองอ่ะอีอาเอาไปกินเองเอา
อ้อยเอา
เอาไปกินเอง
อ้อยเอาพี่น้องอ้อยเอา
อีอาเอาไปกินเองเอา
เออ อันนี้ยังเนี่ย
อันนั้นเอาออกอินวะ
อันนี้อ้อยเอาคือกันเนี่ย
เอาเอิด
เอา
ไม่ได้เอาเอา
มีแต่เอาเอาติยาย
อ่า
เออมีแต่หอยเน่าพี่น้อง
อ่ายังอ่ะกันยังอีเนอะ
โอ้ ค่ะเขาเพิ่นได้แนวใหม่มาเนี่ยบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยมันมีจังได้น้ำมันอันนี้ปะนี่
มันเอง
ฮะ
มันเอง
มันยังกะ
มันเอง
มันแอ้ง
อ่า
มันแรง
อ่า
โอ้ยแม่มันแอ่งมันนะ
อ่ะมันเอง
มันแอ่งโอ้ยนี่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 ยาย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 
เอามาเออ
อ้อยเอา
ไม่แอวอ่ะอ้อยเอา
ไม่แดงกับอ้อยเอาโลดไป
ไอ้ยังไงอีไออี
มันได้สิได้กินมันนี่
ไอ้กินกับมึงเองมันเลย ไปเรื่อยโอ้ยไอ้โอ้ยวะ
คือหายากแต่ยากคือหายากแท้
โอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะ
โอ้ยบ่มีดอกยายจ้อย
บอกอ่ะก็บ่อยากเงื้อบ่อยากเงื้อ
เฮ็ดได้บ่ได้สิหาหยังกินข้าวบัดเนี่ย
บ่อีแล้ว
ฮะ
บ่อี
บ่มี
อ่ะ
ป๊าดคือปากแดงแท้มื้อเนี่ย
อ่ะเขาอ่อนอยากเองโอ้เนาะ
โอ้ยบัดเวลาให้แต่งบ่ แต่งบัดเวลามาหา บัดเวลามาหาควายหอยคนเดียวละแต่งโตเนาะ
โอ้ย ก็เอาไอ้อีละว่า ไอ้มักหอยมันของอ่าน
เดี๋ยวพ่อก็คู่มาใหญ่แท้นี่ ยาก็คู่มาหยังใหญ่แท้
อ๋อ ว่างเอากันเอา ว่างเอา
โอ้ เก็บฮวงข้าวนำ เก็บฮวงข้าวไปนำ เลี้ยงควายไปนำ โอ้
เอาไง อ้อยบ่อีหรอก
เอาตัวอย่างเลยสิเนี่ย
เอาวาง
ป้า
เอาไอ้อี
ว่าได้ยังก็
เอาไอ้อี เอาไอ้อ
โอ้ย บ่ได้สิเอาละแนวนั้นล่ะ
เอา
ผมกำลังสิไปลงห้วย ไปลงห้วยไส ให้ไปนำแน่เด้อ
เอาไป
ใกล้สิ
จ้า อีหลา